วันนี้เราจะพาไปเขื่อนลับที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่หลายๆ คนผ่านทางมาค้างคืนที่นี่ เราจะพาคุณไปพบกับเขื่อนระบม อ่างเก็บน้ำจืดค่ะ
วาย วาย ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมา
ไปทางนู้น
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนะคะ นักข่าวสาวท่านหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดในหัวข้อเรื่อง ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ กับปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูนักข่าวอีกท่านหนึ่งกันได้เลยค่ะ
คุณตาเคยเห็นเด็กจมน้ำไหมคะ
เคยเห็น เคยเห็น เด็กจมน้ำไหมล่ะเคยเห็นแต่เราจะว่าไง
ที่นี่เหรอ
ดิฉันนางสาวนรีภาตกต้น เมื่อช่วงวันที่ 15 มีนาคม พศ 2568 ตำรวจสภ.วังคู ตำบลที่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรารับแจ้งเกิดอุบัติเหตุเด็กจมน้ำบริเวณเขื่อนระบมหมู่ ทุ่งพญาตรวจสอบพบมีเด็กหญิง2รายจมน้ำบริเวณเขื่อนระบม รายแรก เพิ่งตกน้ำมา มีอาการรู้สึกตัวดีปลอดภัย ส่วนรายที่2จมหายไปในน้ำเป็นเวลา 15 นาที นั่นได้แก่เด็กหญิงจันจรัสสมศรีอายุ 10 ปี หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วย CPR เป็น นานทำให้เด็กหญิงนั้น ไม่มีลมหายใจกับ ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ส่วนวิธีดูแลความปลอดภัยของตนเอง 1. ดูแลอย่างใกล้ชิด 2. ใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิต 3. เรียนรู้และการปฐมพยาบาลและ CPU ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กรุณาอย่าให้ทุกคนมาโปรดระวังนะครับ อย่าให้คนอื่นมาว่ายน้ำที่นี่นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเด็กจมน้ำนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องปฏิสัมพันธ์ทางธรรมชาติและมนุษย์ ปฏิสัมพันธ์ทางธรรมชาติและมนุษย์หมายถึงความสัมพันธ์และการกระทำที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่น น้ำ ป่าไม้ ดิน และแร่ธาตุ หรือผลกระทบที่มนุษย์สร้างขึ้นต่อธรรมชาติเช่น มลพิษ การตัดไม้ทำลายป่า หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในขณะเดียวกันธรรมชาติก็มีผลกระทบต่อมนุษย์เช่นกัน เช่น ภัยพิบัติทางธรรมชาติ อย่างพายุ น้ำท่วม หรือแผ่นดินไหว ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ได้โดยตรง ดังนั้น ปฏิสัมพันธ์นี้จึงเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อกันและกัน มนุษย์ต้องพึ่งพาและดูแลธรรมชาติเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน และธรรมชาติก็สามารถตอบสนองทั้งในแง่บวกและแง่ลบ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของมนุษย์เอง ขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ